สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ก็อยู่กับช่อง <laughs> น้องจันทร์นวลอีกแล้วนะคะ ถ่ายคลิปตลอดก็ยังลืมอ่ะทุกคน <laughs> ก็วันนี้ก็จะพามาทำของกิน ทำขนมอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็คือแบบจะไม่ทำบ้านน้องจันทร์นวลเองนะคะ ก็จะไปทำบ้านย่า จะไปทำกับย่านะคะ ก็ตอนนี้ก็กำลังจะไป นี่มีมะพร้าวด้วย จะทำอะไรนะ <laughs> ไปดูกันนะคะ ว่าจะทำอะไรกิน แดด ว่าจะทำอะไรกินนะคะ ตอนนี้แดดก็ออกกันแล้ว แดดออกแล้ว <laughs> กอไผ่ ผิงไฟ ฮะ เฮอ นี่หญ้ามีอยู่อะ คุณลุงนะคะ นี่ ยังไม่ได้เก็บเลย ตอนนี้ก็กำลังจะไป แจมือทอมพี่น้องค่ะ มืออย่าแจมือ ก็หลานจะไปด้วยนะคะ หลานชาย เดี๋ยวไปเจอกันบ้านคุณย่าเลยนะคะ กำลังเดินไปนะคะ กล้องก็จะสั่นๆ หน่อยทุกคน ทางนี้ยากมาก ถ้าแบบทางนี้นะ ถ้าฝนตกแบบนี้คือแบบเดินมาไม่ได้เลย เพราะปกติตักน้ำก็จะมาทางนี้ ตอนนี้ก็ถึงบ้านย่าแล้วนะคะทุกคน หนุ่มคำหลานชาย มีสวนด้วย เมื่อเนอะเฮิรนเนอะจ้าเนอะ ฮะ นี่เมื่อโตย นี่ นี่ มะเขือเทศ มีต้นมะนาว มีบ่อน้ำด้วย สวนถั่วน้อย ถั่วลันเตา แล้วก็ผักกาดดอก ทางไทยต้องเรียกอะไรเนี่ย ลืมแล้วทุกคน ต้นกล้วยด้วย นี่ สวนคุณย่านะคะ เพราะว่าทำฟอร์มเฮินไตทางไหน คุณย่าก็กำลังเช็ดตองอยู่นะคะ จะทำข้าวมะพร้าว มืดมืด
นี่ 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 เอา เอาแม่ กินกันนะ กินกันนะ
เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ข้าวมะพร้าว นี่ก็คุณย่าของน้องจันทร์นวลเองนะคะ ไม่พูดเบามาก เช็ดตองเสร็จ กำนี่ต้าวเขาอ่ะ นี่เป้ายังพอเด้อเนาะ โอ้ จะ
เป้าที่ไม่เดินดอยไป
โอ้ น้ำมัน
ก็มีนะ ก็มีเลยนะ
นะ มีอยู่อ่ะ น้ำมะพร้าว ยังมีอยู่นะ
มีหลายอยู่เนาะ
มันออกอ่ะ
ไม่มาทำถึง
มาออกเสียงเนาะ
ออกเสียงนี่เนาะ
เอาเนาะ เอาดีเนาะ
เสียงของหลานชาย ฉีดไปปุ้นมา ฉีดไปปุ้น
ไม่ ไม่ เอามาหน่อย ไม่
ได้อะ ได้อะ
น้ำมะพร้าวเยอะมาก กำลังผ่ามะพร้าว
โอ้
โอ้ย
สปอมเสียงแค่นี้เอา
นี่ก็ห้อยค่ะ กำเนี่ย
ว่ามันมีฉลามไหนมา
ฮะ
ไม่รู้
อ๋อ เอา โอ้ น่ากินมาก
ฉลามมัน นี่นะ
น่ากินมาก
ผมนะ พอไป
นี่ก็กำลังห่อมะพร้าว
หนูข้าว
ทำมะพร้าว ขูดมะพร้าว
ไอ้ ไอ้เอ้ย ด่ามากันก็ขอเอามาช่วยกันหนึ่ง
มะพร้าว จะมีมาเลย
เนี่ย ด่ามาก็ขอเอามาช่วยกันเดี๋ยว
เสียงคุณย่านะ นี่ ขูดแบบนี้ ที่ไทยอะเขาจะมีที่ขูดมะพร้าว ทางเชียงตุงก็จะเป็นไม้แบบนี้ กำลังขูดมะพร้าวนะคะ เดี๋ยวก็จะห่อแล้ว จะห่อกับคุณย่านะคะ สองคนนะ ตอนนี้ก็ขูดมะพร้าวเสร็จแล้วนะคะทุกคน อาจจะถ่ายแบบตัด เอามาตัดต่อกันเองนะ นี่ก็ข้าว ก็เดี๋ยวก็จะห่อแล้วนะคะ คือข้าวแบบนึ่งแล้ว แล้วก็ไปล้างน้ำอีก แล้วก็มาห่อได้เลยแบบนี้ค่ะ โอ้ น่ามีแต่เสียง ก็แบบทำข้าวมะพร้าว ทางนี้ก็จะเรียกว่าข้าวจ๊อกหมากเป้า แบบมันไม่มีที่ตั้งกล้องอะ อาจจะถ่ายแล้วมาตัดต่อกันเองนะคะ ก็อาจจะไม่ค่อยน่าดูเท่าใดนั่นแหละ ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะห่อแล้วนะคะ ก็ต้องหาที่ตั้งกล้อง เพราะไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา ก็แบบมันเอามา มันก็ไม่ได้ยากนะ แต่ก็คือตั้งใจแบบไม่เอามา เมื่อกี้เอามะพร้าวมาไง ก็เลยไม่ได้ขาตั้งกล้องมา เดี๋ยวก็ต้องหาที่ตั้งกล้องเอานะคะ ก็อาจจะตัดต่อกันนิดหน่อย อาจจะไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่ แต่ก็ตั้งใจทำมากนะคะ ตั้งใจทำทุกคลิปเลยค่ะ ก็อยู่ในห้องครัวนะคะ จะอุ่นน้ำมันเนี่ย นี่ ใส่น้ำมันงาแล้วก็น้ำมันหมู น้ำมันหมู ก็ต้องแบบสุนด้วย สุนใส่น้ำมันด้วยนะคะ สุนน้ำมันด้วย เปิ้นใส่เกลือหวานทางนั้นน่ะเนาะ ใส่น้ำตาล น้ำตาลทรายใส่
ใส่เกลือเจียมใส่
นะ เกลือเจียมหมดใส่อะ ใส่อีกเนี่ยกันเนาะ เอาตัดกันเนี่ย แล้วก็ใส่เกลือด้วย นี่ก็ข้าวของเรา ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลทราย ใส่เกลือด้วย ใส่เกลือนิดนึง
โอ้ น้ำพอ
ไม่ใช่ น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือนิดหน่อย แล้วก็เอาน้ำมันมาใส่นะคะ แล้วก็สุนให้เข้ากัน แล้วก็ห่อได้เลย
เออ
นี่ก็จะใส่น้ำมัน
อยู่นี่
น้ำมันร้อนๆ เลย
อยู่บ้านแน่ อยู่ใส่ติ๋วนะ
โอ้ย ฟอง
对对 โอ้ย อันนั้น
ฮ้อนอยู่ค่ะ ฮ้อนอยู่ ก็น้ำมันร้อนอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ใส่น้ำมัน
เดี๋ยวจะไปคอ เดี๋ยวจะไปคอ
ใส่น้ำมันแล้ว
อ้างไว้เลย
แล้วก็สุนให้เข้ากัน แล้วก็ห่อได้เลย
ห่อเอาเปล่าเขาใส่เองล่ะ
ใช่ ห่อแล้วก็ใส่มะพร้าว น้ำทำมาอยากกินแล้ว
มันมาเด็ก
มันเผ็ด โอเคเลย
มะพร้าว เดี๋ยวไปดูตอนห่อกันเลยนะคะ นี่ก็กำลังจะห่อนะคะ ให้ย่าทำให้ดูก่อน ใส่ข้าวแบบนี้ ใส่มะพร้าว มาตวยตวย <laughs> อันนี้ห่อต้องไปนึ่งแทนเนาะ ห่อแบบนี้เสร็จแล้วก็ต้องเอาไปนึ่งอีกรอบนะคะ ข้าวมะพร้าว นี่ เดี๋ยวขอตัวไปช่วยคุณย่าทำก่อนนะคะ ใช้น้ำอะไร ใช้ เอ้ย เนี่ย แต่เจ้า ทำยังไม่ค่อยเป็นนะทุกคน นั่นหอยใหญ่นะ ไอ้ชื่อหอเนี่ย
โอ้ ลูก
ลูกอ่ะ ลูกอ่ะ
Alo. Bữa bữa nè cả. Bữa bữa.
Là.
Nó tiếng nhìn sau. Nó tiếng nhìn sau.
Chóng pảo.
Chắc khẩu chóng pảo ấy, khẩu chóng pảo nó rồi ấy.
Hô, hô, hô.
Tơ lô. Cái gì mà? Bữa bữa nô.
Nó kéo
hô. Kéo cái này.
Sống ngô hồ nè.
Mà, alo. Tái kia.
Tiếng xỉa cả khẩu à. Tái tiện. Tấu, tấu, cáu, cáu nè.
Yên nè. Nó nín nè.
นี่
Tơ lô.
เหมือนไหม
Tố nè.
เหมือนกันไหม
Nắm pảo bên khửng cọp của mới xếp quả mà nè.
Saoเหมือนกันเนี่ย
Hả?
เออ จ้า
Ê, sao mất thái rồi.
Tơ lô.
พอแล้ว
Bắt tổ, bắt tổ, bắt tổ.
Bắt tổ,
Bắt tổ, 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 cái cọc không nè. Tơ lô, cái khẩu chính là nè, tơ lô. Tơ lô nào cái chính xác. Tơ lô,
มันไหนซื้อแต่แล้ว
มันปีนไปไหน
Nó há má thì cũng mất nín gì đây. Đấy,มันจะได้สองคน
Nó mới cho ý là mà vậy. Cái nôn này.
Chạy rồi.
เอามาช่วย เนี่ย เนี่ย กับที่ปักที่ไหน กับมาเอาสักเยอะ ผมฟังที่น่ะ เอาที่ใช้แบบมือนะ นี่แต่เธออันนั้นทั้งหมดมันหนูจะยัดทั้งสองคนกันเนี่ย รู้ว่าทั้งหมดมันหนูจะยัดทั้งสองคน เอามือใช้กันเนี่ย เอามือใช้กับเธอเนี่ย นี่ฮะ ใช้เราใช้ยาแล้วเหรอ
นี่เขาเมื่อเวียงอ่ะ เหมือนเมื่อช่างเวียงค่ะ
เดี๋ยวช่วยย่าทำก่อนนะคะ หลานก็ร้องไห้ตอนนี้
นี่
<laughs> ก็เสร็จเลย เสร็จพอดี ข้าวมะพร้าว ได้เยอะอยู่นะคะทุกคน นี่ เดี๋ยวห่อเสร็จก็ต้องเอาไปนึ่งอีก ไปนึ่งอีกรอบถึงจะกินได้
เอาไว้คืน
ต้องตัดอันที่มันยาวออก
ไว้นะจ๊ะ นั่นก็ ไว้นะจ๊ะ
ไข่งามเอาไว้คืน
ตอนนี้ก็จะเสร็จแล้วนะคะ เอามะพร้าวใส่ในข้าวเลย ได้เยอะอยู่นะ ทุกคน นี่คือคุณย่าทำ สวยมาก นี่น้องจันทร์นวลทำ <laughs> ไม่เหมือนกันเลยอะทุกคน ต่อ นี่ก็เสร็จเลย เสร็จพอดี ข้าวมะพร้าว ได้เยอะอยู่นะคะทุกคน นี่ เดี๋ยวห่อเสร็จก็ต้องเอาไปนึ่งอีก ไปนึ่งอีกรอบถึงจะกินได้ ต้องตัดอันที่มันยาวออก
ไว้นะจ๊ะ นั่นก็ ไว้นะจ๊ะ
ไข่งามเอาไว้คืน
ตอนนี้ก็จะเสร็จแล้วนะคะ เอามะพร้าวใส่ในข้าวเลย ได้เยอะอยู่นะ ทุกคน นี่คือคุณย่าทำ สวยมาก นี่น้องจันทร์นวลทำ <laughs> ไม่เหมือนกันเลยอะทุกคน ต่อ นี่ก็เสร็จเลย เสร็จพอดี ข้าวมะพร้าว ได้เยอะอยู่นะคะทุกคน นี่ เดี๋ยวห่อเสร็จก็ต้องเอาไปนึ่งอีก ไปนึ่งอีกรอบถึงจะกินได้ ต้องตัดอันที่มันยาวออก
ไว้นะจ๊ะ นั่นก็ ไว้นะจ๊ะ
ไข่งามเอาไว้คืน
ตอนนี้ก็จะเสร็จแล้วนะคะ เอามะพร้าวใส่ในข้าวเลย ได้เยอะอยู่นะ ทุกคน นี่คือคุณย่าทำ สวยมาก นี่น้องจันทร์นวลทำ <laughs> ไม่เหมือนกันเลยอะทุกคน ต่อ นี่ก็เสร็จเลย เสร็จพอดี ข้าวมะพร้าว ได้เยอะอยู่นะคะทุกคน นี่ เดี๋ยวห่อเสร็จก็ต้องเอาไปนึ่งอีก ไปนึ่งอีกรอบถึงจะกินได้ ต้องตัดอันที่มันยาวออก
ไว้นะจ๊ะ นั่นก็ ไว้นะจ๊ะ
กำตกขึ้น
ใส่ผักเดือนมาเกียงเลยนะ เจ้า กัดเอง ผักเดือนผมก็งาม ยากุนชุบมีเลยนะ
กุนนี่
เอาอะ
มีจ้ะ
มีเนี่ย เอามือบักเนาะ กำเนาะ คน
หัวเอ้ย
งามแต่กันนะ ผักเดือนเนี่ย
หันใส่ถุงเนอเฮือนนะ จังมี ใส่ถุงไว้เนอเฮือนเจ๊
โอ้ กำก็ได้
กำมาตัวนี้
โอ้ ไว้อะ เนี่ย ยังหอม
เอาใส่ไหเนี่ย ใส่เนอะ
ล้างใส่กัน
ล้างอะไรกัน ไหข้าว
เอาน้ำห้านี่
ห้า ห้าก็อะไรกัน
เอาใส่ อันนี้ใส่อะไรกัน
นี่เนาะ ใส่อีกอ่ะ
นี่ใส่
ใส่ในไหข้าว แล้วก็ไปนึ่ง จางใส่เสียงอ่ะนี่
เสียง เสียง ใส่เต็ม
เมื่อนาเต็มเสียงน้ำนะ
เสียงสูงปอกกำประมาณนั้นนะ อีก
เสียงจ้าพามันตาก่อน ใส่ได้ไหมเนี่ย ไหนจ้า
ยอมมาใส่
กำ เหลือ คือแถงสามห่อนี่นะ
โอ้โห
จะไปนึ่ง
เออ มีโหมาแห้งเนี่ย แจ๊ะ แจ๊ะ แจ๊ะ
แล้ว แล้ว แล้ว
มันยาก มันยากก็ เอามาแม่
หม้อนึ่ง ต้องใส่น้ำ แบบนี้ ใส่น้ำนิดนึง นี่ก็กำลังนึ่ง
เอามาใส่มันมา
ฮะ ใส่มีนี่ ไหนอะ เฮ้ย
เห็นไหม เอาหอยเล็กไปหน้าเสานี่
อ๋อ ใส่ผ้าแบบนี้ด้วย เหมือนนึ่งข้าว นี่ก็อยู่ในห้องครัวคุณย่านะคะ ก็กำลังนึ่งข้าวมะพร้าว ทางนี้ก็จะเรียกข้าวจกหมากเป้า ก็ต้องนึ่งก่อนนะคะ ถึงสุกก่อนถึงจะกินได้นะคะ ก็คลิปก็อาจจะแบบตัดต่อกันแบบเร็วๆ อะ เร็วมากอะ ก็อาจจะน่าดูบ้าง ไม่น่าดูบ้างนะคะ เดี๋ยวก็รอดูตอนสุกนะคะ ว่าจะอร่อยไหม สุกแล้วนะคะ กินได้แล้ว
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวก็เอาไปกินได้อะบุเนี่ย
น่าสไลด์อันหอเฮียนลีลากว่าเนี่ย
นี่ลงเนี่ย เนี่ยสำคัญออกไปเนี่ย เนี่ยสำคัญออกไปแน่ๆ เนี่ย
นี่ โอ้ น่ากินมาก ร้อน สุกแล้วนะคะ ยังนึ่งไว้อีกเหรอ น่ากินมาก
น่ากินสำหรับผม
อร่อยมาก หวานหวาน เยี่ยมเลย
อยากกินที่ไหน กินที่นอนอูเนี่ย อยากให้อูนอนอูเนี่ย กินนะ กินจ้ะ มึงไงแค่ไหม ลอง เนี่ย กินติดตามหน้ามันกินจับให้อู
Happy birthday.
อร่อยมากค่ะ โอ้ย อร่อยแบบพอดี อร่อย ข้าวมะพร้าวนะคะ ก็ยังอยู่บ้านย่าอยู่ ยังไม่ได้กลับบ้าน เดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ขอปิดคลิปที่นี่เลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องจันทร์นวลทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ รอติดตามชมว่าน้องจันทร์นวลเนี่ยจะถ่ายทำคลิปอะไรนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ